ครับผมพี่น้อง อยู่กับผมคือเก่าครับผม EP ที่ 8 กับช่องสวัสดีหนองพอก channel มานะครับผม Facebook หนุ่มอีสานบ้านหนองพอกพาคุณแม่มา EP 8 กับวัดที่ 8 วัดภูกุมเขาครับอยู่ ภูกุมเขานี่อยู่กาฬสินธุ์เนาะ หรืออยู่ <laughs> มันบอกว่า ภูกุมข้าว กาฬสินธุ์ละ
อำเภอโพชัย
เอาโพชัย บ่ อ๋อ อยู่โพชัยครับพี่น้อง อ๋อเขียดละเอียดน้ำกัน แต่ว่าเฮามาจากหลวงปู่ศิลาเนาะเมื่อกี้เนาะกาฬสินธุ์ อันนี้กลับมาละเอียดแล้วนะครับ EP ที่ 8 ไป พาพี่น้องเบิ่งว่ามีอย่างแน่วัดนี้ครับผม ไปกันเลย มีเงินเหรียญอยู่2 บาท เดี๋ยวเราจะเลือก เสียงดวงนะครับ เอาโชคลาภดีกว่า โชคลาภโชคลาภไม่ไกลไม่ไกลเบิ่งเบิ่งเบิ่ง สาธุให้ผู้ขาได้โชคลาภเด้อ เรื่องเศรษฐีวะเอาโชคลาภก่อน นี่ลงครับผมลง สาธุขอรางวัลที่หนึ่งเด้อหลวงปู่หลวงตา แม่น เขา สิพาไปดอกมือน่ะ กับ EP ที่ 8 กับคลิปที่ 8 ที่วัดภูกุมข้าวนะครับผม ก็ เรียบร้อยดีครับผม ขอบคุณหลายๆครับผมสำหรับผู้ใดได้เบิ่งคลิปนี้จนจบคือเก่าครับผม ขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งน้ำกันครับผม สุขภาพร่างกายแข็งแรง สุขูสุขคนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กด Subscribe ทาง Facebook YouTube หนุ่มอีสานบ้านหนองพอกด้วยนะครับกับสวัสดีหนองพอก channel สุขดีสุขคนครับผมไปเดินทางกลับไปวัดที่เก่าต่อครับผมว่า